สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมื้อนี้หล่าพาพี่น้องมากินซีฟู้ดจ้าซีฟู้ดของเฮามื้อนี้ก็จะมีกุ้งสดแล้วก็ปูไข่ดอง มีหอยนางรมตัวน้อยนะพี่น้องจ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของเรานะหอมจัดจ้านคักขนาดจ้าแล้วก็มียอดกระถินหอมเจียวนะพี่น้องจ้าแล้วก็กระเทียมสดจ้ะแต่ว่าก่อนที่เฮาจะไปแซ่บไปนัวกันอีหล่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆจากแบรนด์แอลโคมาแนะนำจ้าเป็นสบู่ทำความสะอาดผิวหน้าสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวแพ้ง่ายชอบเป็นสิวเป็นสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบนะพี่น้องจ้าใช้ชาโคนะคะช่วยดีท็อกผิวหน้าพวกฝุ่นควันละอองแล้วก็สารเคมีหรือแม้กระทั่งเครื่องสำอางนะที่ติดอยู่ในรูขุมขนนะคะพี่น้องดีท็อกออกแล้วก็เปิดผิวด้วยนะคะบำรุงผิวด้วยสบู่มิกฟุตผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำผิวหน้าหมองคล้ำนะแนะนำไปจากแพ็คคู่นี้ราคาเพียงหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่แบบอิหล่าพากินเมืองอิหล่าตึงลิงช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้ามาพี่น้องจวดๆกันจ้ะหอมเจียวก็เลยทอดไปโดนเจียวไปโดนมันก็เลยบ่ค่อยกรอบจ้ะแต่ว่ามันก็หวานหอมคือเก่ากุ้งจ้ะเบิ่งน้ำจิ้มเข้มข้นมากนะจัดจ้านครบทุกรสหอมห่วยๆอยู่อืมแซ่บๆน้ำกันจ้ะอืมหวานสดชื่น ปูไข่ดอง อืม หวานมันมาก ฉ่ำมาก อืม หวานจ้ะ คือเขา เขามือแรกเลย โอ้สะใจ อืม ดูดอีกระปู กุ้งไหมพี่น้องเมือง แซ่บ จัดจ้านมาก เมืองไข่มัน อืม ไข่มันมั่นจ้ะ จวดแหงจวดแหง กินบ่ปากบ่ติง อืม ไข่มันจ้ะ อืม มันมาก อืม กินยามหิวข้าวนี่โอ้ยมันแซ่บคักจ้ะ หวาน เอาให้คุ้มจ้ะ อ่ะ กุ้ง ต้องน้ำจิ้ม มันข้นมากนะ อยากจะให้ดู ข้นและแซ่บ อืม อืม แซ่บจ้ะ มีพี่น้องถามเขามา ว่าหน้าเจ้าเนี่ย ใส่หยังซะแน่ อยากจะบอกว่าบ่ได้โกหกนะพี่น้องนะ อิหล่าใส่สบู่แบรนด์แอลโคอีหลีจ้ะ มีสี่สูตรสลับกันใส่ตามอาการของผิวหน้านะ แล้วก็พอกขมิ้นนะคะ ประจำเลยจ้ะ ทุกวันนะพี่น้องนะ อืม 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 เหลือสามตัวพี่น้อง เมิดนี่นี่จบนี่บ่แม่นว่าเซากินเด้พี่น้อง ลาสิไปตำ ตำซั่วตำข้าวปุ้น อืม ยอดกระถินก็หอมหวาน อืม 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 เข้มข้นมาก เหลือไว้ เอาไปใส่ตำข้าวปุ้น เอาไปใส่ตำซั่วพี่น้อง คือไปแกะกุ้งใหม่กับกระไรอยู่ พี่น้องถามสูตรอ่า น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ามาเยอะมากจ้ะอีหล่าเฮ็ดคลิปให้เมืองแล้วเด้อ เฮ็ดคลิปให้เมืองหลายคลิปแล้วจ้ะ อยู่ในอ่าแฟนเพจก็มีใน YouTube ก็มีนะพี่น้องนะน้ำจิ้มซีฟู้ดอิหล่าพากินมันสิขึ้นมาเลยพี่น้องจ้านั่นแหละสูตรนั่นเลยจ้ะบอกเลยว่าแซ่บหอมเข้มข้นมากมากๆเลยแล้วก็ ก่อนที่จะจากกันไปถามกันเข้ามาเยอะว่าหนังไหนหล่าพากินไหนเป็นพี่น้องจ๋าใช้อะไรมั่งคือหน้าตาแบบว่าแต่งหน้าแล้วมันติดนะพี่น้องจ๋าจริงๆแล้วพื้นเพพื้นผิวจริงๆไม่ใช่คนผิวขาวอะไรมากมายแล้วก็ไม่ใช่คนที่มีผิวพรรณที่ดีนะพี่น้องมีปัญหาในเรื่องของรอยสิวโดยเฉพาะสิวนะพี่น้องจ๋าพอเป็นสิวแล้วก็จะต้องทิ้งรอยสิวไว้นะ นี่เลยพี่น้องเด้อแนะนำเด้อจ้าเด้อสำหรับผู้ใดที่ชอบเป็นสิวชอบอ่าเหงื่อออกแล้วก็แต่งหน้าบ่อยๆนะพี่น้องมัก อยู่กับอ่าฝุ่นละอองเครื่องสำอางนะพี่น้องใช้ดีท็อกเพื่อดูดซับอ่าสิ่งสกปรกตกค้างในรูขุมขนเปิดผิวให้ อ่ารับพวกครีมบำรุงหรือสบู่ตัวอื่นนะพี่น้องบำรุงด้วยมิกฟู้ดอ่าสำหรับคนที่มีผิวหน้าหมองคล้ำมีกระมีฝ้ามีจุดด่างดำมีรอยสิวต้องการผลัดเซลล์ผิวอย่างเร่งด่วนนะพี่น้องใช้แพ็คคู่นี้นะสบู่ชาโคแล้วก็มิกฟู้ดเพียงหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่แบบอิหล่าพากินเมืองอิหล่าจะตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปเด้อ สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า